ปิ่นเก็จมณีฉลองวันเกิดกับครอบครัวพูดซึ้งถึงพ่อของลูก เจร่วมโมเมนต์ยังสวยไม่ส่างจริงๆค่ะสำหรับคุณแม่ลูกสามอย่างปิ่นเก็จมณีเพราะว่าล่าสุดปิ่นเก็จมณีได้ฉลองวันเกิดอายุครบ 50 ปีแล้ว แต่ยังสวยหุ่นดีเหมือนเดิม และโมเมนต์ดีๆที่ได้เห็นปิ่นเก็จมณีไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดนี้กับครอบครัว โดยทางด้านปิ่นเก็จมณีได้โพสต์พูดถึงคุณแม่ลูกชายทั้ง3และพ่อของลูกอย่างเจเจตรินที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกับภาพโมเมนต์ที่พากันไปฉลองวันเกิดทุกคนมีของขวัญให้ปิ่นเก็จมณีกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าเป็นปีที่ดีๆชีวิตเริ่มต้นที่ 50 ขอขอบพระคุณพระเจ้าพระแม่ที่ให้ลูกตื่นขึ้นมามีลมหายใจในวันนี้ขอบคุณแม่แปรที่ 50 ปีที่แล้วต้องเจ็บปวดเบ่งคลอดปิ่นโตออกมาได้มีชีวิตดีๆมีลูกที่น่ารักทั้ง3คนมีพ่อของลูกที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมีเพื่อนที่น่ารักและจริงใจน้อยแต่มากทุกคนคอย support ทุกสถานการณ์มันช่างอบอุ่นเหลือเกินขอบคุณทุกคำอวยพรทุกใจทุกของขวัญทุกสิ่งมีความหมายกับปิ่นมากนะคะรักทุกคนมีความสุขไปด้วยกันค่ะรักนะคะมีความสุขไปด้วยกันงานนี้จะเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์รัวๆกับภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นในวันเกิดของปิ่นเก็จมณีที่อยู่กันพร้อมหน้าลูกๆและพ่อของลูกอีกครั้งขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ